สวัสดีครับ ผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมายืนอยู่ภายในพื้นที่ของพิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่สองครับหรือว่า จี War Museum นะครับที่ตั้งอยู่บริเวณถนนแม่น้ำแควตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองของจังหวัดกาญจนบุรีครับก็พื้นที่ของพิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่สองที่กาญจนบุรีเนี่ยจะตั้งอยู่ห่างจากสะพานแม่น้ำแควเพียงแค่ห้าสิบเมตรเท่านั้นครับนี่คือบรรยากาศในส่วนของด้านหน้าที่ติดอยู่กับถนนแม่น้ำแควครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นพวก ศูนย์ขายสินค้านะครับก็มีทั้งอาหารเครื่องดื่มแล้วก็พวกบรรดาพลอยต่างๆนะครับก็ผมเห็นร้านขายพลอยเนี่ยอยู่ค่อนข้างมากเลยครับเรียงติดๆกันหลายร้านเลยนะฮะ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นพวกร้านขายขนมปังนะครับ ส่วนตรงจุด ตรงนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของ ตู้ของธนาคารออมสินนะครับ นี่คือบรรยากาศบริเวณด้านหน้าของ พิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่สองนะครับทางเดินเข้าไปเนี่ยจะเข้าไป ตรงบริเวณด้านนี้นะครับแต่การจะเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็ต้องมีเสียค่าเข้าชมด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวจะมาบอกให้ทราบกันอีกทีนะครับนะครับด้านหน้าตรงนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของรถไฟนะครับของทหารญี่ปุ่นนะครับที่เคยใช้ในสงครามโลกครั้งที่สองครับก็เป็นรถไฟที่เอาไว้ ขนหรือว่าลำเลียงพวกยุทธปัจจัยนะครับไปยังทางประเทศพม่าแล้วก็อินเดียนะฮะ เนี่ยครับก็โครงสร้างแล้วก็รูปลักษณ์ในปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างจะเก่าแก่ครับก็บ่งบอกถึงสภาพนะครับ ก็สงครามโลกครั้งที่สองนี้ก็ผ่านมาเป็นเวลาหลายปีนะครับตรงกับช่วงรัชสมัยของรัชกาลที่แปดนะฮะ เนี่ยเขาก็จะมีคำอธิบายบริเวณด้านหน้านะครับ นะครับประวัตินะครับ แบบ สี่หกศูนย์ นะครับ No Wheel นะครับ เริ่มใช้การเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสามนะฮะแล้วก็เลิกใช้การเนี่ยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับ บริษัทผู้สร้างก็คือ North British Locomotive Company Limited นะครับ นะครับรถไฟสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่กองทัพญี่ปุ่นใช้ขนยุทธปัจจัยไปขยายสงครามนะ ไปยังประเทศพม่าแล้วก็อินเดียซึ่งประเทศพม่าเนี่ยก็มี พื้นที่ติดต่อกับประเทศไทยนะฮะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแผนผังของสถานที่ภายใน พิพิธภัณฑ์สงครามโลกครับก็จะมีในส่วนต่างๆนะ นะครับมีพิพิธภัณฑ์สงครามโลกพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ชาติไทยระหว่างสงครามไทยกับพม่านะครับก็ยังมีในส่วนต่างๆเยอะสะพานไม้แห่งแรกจุดชมวิวเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์นะครับถ้ำมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์นะฮะ คุกขังเชลยศึกช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่จังหวัดกาญจนบุรี นะครับ พิพิธภัณฑ์เงินตรานะฮะ นะครับพิพิธภัณฑ์สงครามนะครับแล้วก็มีหอศิลป์ด้วยนะครับหรือว่า Art Gallery นะครับชำระเงินตรงนี่ครับด้านหน้านี้นะครับ ผู้ใหญ่รู้สึกว่าจะห้าสิบบาทส่วนเด็กนี่อายุระหว่างหนึ่งถึงสิบสองปีนี่ก็ประมาณยี่สิบบาท นะครับเดี๋ยวผมจะชำระเงินก่อน นะครับ นี่ครับ เจ็ต War Museum นะฮะ จุดชมสะพานไม้แห่งแรกเขาก็จะมีในส่วนของ จุดต่างๆนะครับแล้วก็จะมี ป้ายบอกเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ จริงๆนะผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของ พิพิธภัณฑ์สงครามโลกที่กาญจนบุรีแห่งนี้นะครับ เรียกได้ว่ามาสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยก็สามารถ มาเที่ยวต่อที่พิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่สองแห่งนี้ได้นะครับเมื่อกี้ผมถามเจ้าหน้าที่มาเนี่ย ก็เขาเริ่มเปิด ให้เข้าชมเนี่ยตั้งแต่ช่วงเวลาแปดโมงนะครับปิดก็ประมาณหกโมงเย็นถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยก็จะปิดเร็วหน่อยก็คือห้าโมงเย็นนะครับ นี่ครับตรงนี้นี่ก็จะเป็น ในส่วนของรูปปั้นจำลองนะครับของพวกบรรดาเชลยศึกส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกชาวตะวันตกชาวฝรั่งนะครับ ของฝ่ายสัมพันธมิตรเช่นออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับ ฝ่ายอังกฤษนะฮะ นะครับกำลังถูกเร่งให้สร้างทางรถไฟเขาเรียกว่าทางรถไฟสายมรณะส่วนที่ยืนจังก้าถืออาวุธปืนอยู่เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของทหารญี่ปุ่นนะครับก็ควบคุมการ สร้างรถไฟทางรถไฟนะครับ นะครับแล้วก็ตรงนี้นี่ก็จะมีคำอธิบายนะฮะแต่ส่วนใหญ่นี่อ่านไม่ออกนะฮะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ ก็สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย ญี่ปุ่นนี่ก็ถือว่าอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยจะอยู่ในส่วนของฝ่ายอักษะนะครับ ตรงนี้นี่ก็รู้สึกจะเป็น ในส่วนของ พวกบรรดาเจ้าแม่นะครับ เนี่ยครับก็จะมีเป็น ชุดนางรำนี่มาถวายด้วยนะครับเป็นการแก้บน นะครับเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถสังเกตเห็นนะครับพวก สิ่งของต่างๆที่เคยถูกใช้ในยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เนี่ยครับก็จะตรงนี้นี่จะเป็นในส่วนของ พวก รถขนเชลยศึกนะครับเนี่ยครับจะมีลูกกรงอยู่ตรงด้านหน้าเนี่ยนะครับแล้วก็เชลยศึกนี่ก็จะอยู่ด้านใน นะครับก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ค่อนข้างจะหดหู่นะฮะ สมัยสงครามโลกนี่ก็ไม่มีการปราณีต่อพวกศัตรูอยู่แล้วนะครับ ยิ่งพวกที่ถูกจับมาเป็นเชลยศึกนะเนี่ย สิ่งเดียวที่ จะโดนเนี่ยก็คือการทรมานนะครับถ้าทนไม่ไหวก็เสียชีวิตนะฮะใครทนไหวเนี่ยก็ถูกทรมานแล้วก็ถูกให้ทำงานหนักต่อไปอย่างเช่นการสร้างทางรถไฟนะฮะ นี่ก็เป็นพวกน่าจะเป็นพวกเกวียนนะฮะ นะครับสมัยยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะครับอันนี้คือที่เขาใช้กันจริงๆนะ ก็สำหรับพิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่สองที่กาญจนบุรีเนี่ยก็ถูกก่อตั้งโดยคุณอรัญจันทร์สิรินะครับก็ใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับก็ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเคยเป็น พื้นที่ที่เคย ถูกใช้งานจริงนะครับแล้วก็เคยเป็น ฐานทัพหรือว่าที่ทำการศูนย์ปฏิบัติการของพวกทหารญี่ปุ่นนะครับในการ สร้างทางรถไฟสายมรณะนะครับซึ่งก็ให้พวกบรรดาเชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยเป็นผู้สร้างแล้วก็มีเชลยศึกล้มตายเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากนะครับ นี่ก็คือรถยนต์เก่าแบบคลาสสิกเลยนะครับ นี่ก็คือบริเวณของชั้นแรกนะฮะ นะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินชมไปเรื่อยๆครับนี่เป็นหมวกของน่าจะเป็นทหารญี่ปุ่นนะครับในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง นะครับ สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยก็เป็นการสู้กันระหว่างพวกฝ่ายสัมพันธมิตรแล้วก็ฝ่ายอักษะนะครับ เอาเมื่อกี้ที่ผมจะบอกไปก็คือในส่วนของค่าเข้าชมนะครับ ก็ชาวไทยนี่ห้าสิบบาทนะครับส่วนเด็กอายุหนึ่งถึงสิบสองปีนี่ก็ สิบสองบาทนะครับ เปิดให้เข้าชมทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาครับแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยก็จะปิด ช่วงเวลา ห้าโมงเย็นหรือว่า สิบเจ็ดนาฬิกา นี่ครับจักรยานมอเตอร์ไซค์นะฮะโอ้โห ค่อนข้างจะคลาสสิกเลยนะครับนี่ครับก็คืออาวุธยุทโธปกรณ์ที่หรือว่าพาหนะต่างๆที่ ใช้ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองอันนี้คือที่เขาใช้กันจริงๆนะครับ เนี่ยครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับแล้วก็จะมีติด เป็นคำครับ Japanese แล้วก็ธงของญี่ปุ่นก็เป็นของฝ่ายญี่ปุ่นเขานะครับ ญี่ปุ่นนี่ก็จะอยู่ในฝ่ายอักษะนะครับเช่นเดียวกับทางตะวันตกเนี่ยก็จะเป็นเยอรมันแล้วก็มีอิตาลีนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายสัมพันธมิตรก็จะมีหลักๆก็คืออังกฤษ สหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสรัสเซียนะครับหรือว่าสหภาพโซเวียตนั่นนะครับ นี่ก็มีบันไดทางขึ้นไปแล้วก็มีเป็นห้องด้านในให้เข้าชมด้วยนะครับ เอาครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมในส่วนของ บรรยากาศด้านในห้องนะครับพร้อมกันครับ เข้ามาตรงจุดนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของ เรือนะครับ นี่เป็นแม่ย่านางหรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ฉากด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นภาพของ ภาพเขียนสีนะครับสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับแล้วก็มีศพของเชลยศึกที่ทนไม่ไหวนะครับถูกทำงานอย่างหนักจนตายคาที่หรือว่าเสียชีวิตนะครับ ก็ถือว่าล้มตายไปเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับเพราะว่าถูกทรมานอย่างหนักแล้วก็ไม่ได้กินข้าวกินน้ำนะครับเรียกว่าทำจนตายนะครับ ถ้าไม่ตายนี่ก็ทำต่อไปนะครับ นะครับแล้วก็จะมีบริเวณชั้นด้านบนด้วยนะ ก็เราไปเดินชมบรรยากาศด้านบนพร้อมกันครับ ก็ยังมีในจุดต่างๆครับผมอาจจะถ่ายคลิป บรรยากาศด้านในได้ไม่หมดนะครับส่วนใหญ่ก็จะเน้นหลักๆก็จะเป็นในส่วนของ จุดพิพิธภัณฑ์สงครามโลกนะครับ ก็คือเมนหลักของคลิปนี้เลย นะครับแผนที่ทางรถไฟสายมรณะไทยพม่านะครับ ห้ามจับนะครับถ้าจับปรับห้าร้อยบาททันที นะครับแผนผังนะครับ เส้นทางต่างๆครับที่ทางรถไฟสายมรณะนะครับจากกาญจนบุรีครับในเมืองไทยนะเชื่อมไป ทาง ประเทศพม่าแล้วก็อินเดียนะครับ มีผ่านด่านพระเจดีย์สามองค์ด้วยนะครับ ผ่านสถานีน้ำตกตรงไซโยกด้วยนะฮะ หนองปลาดุกนะครับเนี่ยครับนี่คือเส้นทางนะฮะ นั่นนี่ก็เป็นภาพเรื่องราว ในอดีตนะครับที่บ่งบอกถึง ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของ ทางรถไฟสายมรณะนะครับ เนี่ยครับภาพเขียนสีนะครับ อธิบายถึง ความโหดร้ายนะครับของทหารญี่ปุ่นที่กระทำต่อพวกบรรดาเชลยศึกเนี่ยครับถูกจับฆ่าจับทรมานนะครับ ใครทำไม่ไหวเนี่ยก็จะถูกจับฆ่านะครับใครอ่อนแรงเนี่ยก็จะโดนโยนทิ้งหรือว่าจับฆ่าทันทีนะฮะ นะครับสมัยก่อนเนี่ยไม่มีปราณีอยู่แล้วครับสำหรับคำว่าสงครามนะครับ ยิ่งมาเป็นเชลยศึกแล้วเนี่ยก็โอ้โหเจอกับ ความทุกข์ยากแล้วก็การโดนทรมานแน่นอนนะครับเนี่ยครับ อาหารที่ได้กินเนี่ยก็จะเป็นอาหารแบบโอ้โหค่อนข้างจะ ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ กินก็ได้ทีละนิดทีละหน่อยนะฮะน้ำนี่ก็ได้คนละอึกประมาณนั้นนะครับ อันนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของ นาฬิกาแล้วก็พวกเครื่องดนตรีนะครับในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองก็เป็นของ ฝ่ายทหารญี่ปุ่นนะครับ มีทั้งแซกโซโฟนนะครับไวโอลินนะครับกล้องถ่ายภาพเนี่ยครับในสมัยอดีตนะฮะด้านหลังก็จะเป็น นาฬิกาแบบคลาสสิกนะครับ นะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับพวกบรรดาภาภาชนะแล้วก็เครื่องใช้นะฮะ ก็ของเก่าๆนะหาดูได้ที่นี่นะที่พี่เขายัง อนุรักษ์แล้วก็สะสมเอาไว้ให้ คนรุ่นหลังได้พบเห็นนะครับ นี่คือของที่พวกเขานี่ใช้กันจริงๆนะครับในสมัย สงครามโลกครั้งที่สองนี่ก็จะเป็นในส่วนของ เครื่องพิมพ์ดีดนะครับ ในอดีตเนี่ยได้รับความนิยมอย่างมากแต่ปัจจุบันนี้น่าจะ ได้รับความนิยมน้อยลงไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของพิมพ์ดีด เนี่ยครับออกมาตรงนี้นี่เราก็สามารถ ชมพวกบรรดา เครื่องบินแล้วก็เฮลิคอปเตอร์ได้นะฮะ เป็น เครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์ที่เขานำมาตั้งสตาฟเอาไว้นะครับให้คนได้มา ชมกันนะครับ ก็จะเป็นเครื่องบินรบนะครับในสมัยยุคของสงครามโลกครั้งที่สอง นะฮะ ก็พาหนะที่ส่วนใหญ่จะใช้กันใน ยุคสงครามนะนอกจากพวกรถถังพวกรถยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์พวกนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งพาหนะสำคัญนะครับ ที่ใช้ในการโจมตีพวกบรรดาข้าศึกศัตรูนะครับ หลายครั้งเนี่ยก็จะมีการทิ้งระเบิดกันนะครับอย่างสะพานข้ามน้ำแควตรงด้านหน้าเนี่ยนะครับ นะฮะ ก็เคยหักตรงกลางไปแล้วครั้งหนึ่งครับในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองจากการที่ ทหารฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ย ได้นำระเบิดมาทิ้งนะครับ คือสร้างเสร็จในเวลาอันรวดเร็วก็คือหนึ่งปีนะเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ย เร่งให้พวกบรรดาเชลยศึกเนี่ย ทำการสร้างสะพานให้เสร็จโดยเร็วนะครับเพื่อจะใช้ในการลำเลียงอาวุธนะครับแล้วก็ อาวุธยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยไปยังประเทศพม่าแล้วก็อินเดีย นะครับแต่สุดท้ายก็พังนะครับบริเวณตรงกลางของสะพานตรงด้านนี้นะครับ ก็ถูกทางด้านของทหารฝ่ายสัมพันธมิตรทิ้งระเบิดนะครับสุดท้ายเนี่ยในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าเนี่ยรัฐบาลไทยก็ได้ซื้อ พื้นที่ของบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับแล้วก็บูรณะ ปฏิสังขรณ์ใหม่นะครับ ในตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า จนมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิต ของจังหวัดกาญจนบุรีในยุคปัจจุบันเนี่ยครับ แล้วก็ด้านหน้านี่ก็จะเป็นในส่วนของ จุดของแม่น้ำแควนะครับนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำแควเลยนะครับ สำหรับในส่วนพิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่สองนะฮะ บรรยากาศตอนนี้นี่ก็เป็นช่วงเวลาบ่ายๆนะครับ อีกสิบนาทีนี่ก็จะบ่ายสองโมงนะครับ ก็สามารถมาชมกันได้ครับหากใครมาเที่ยวที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับเดินมาอีกแค่ระยะห้าสิบเมตรนะครับหากท่านชอบในเรื่องราวของประวัติศาสตร์อยากจะเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ ยุคสงครามโลกครั้งที่สองว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะครับ เรื่องราวของเชลยศึกนะครับในการทำสะพานหรือว่าพวกบรรดาทหารญี่ปุ่นนะครับในยุค ยุคสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยจะมีเรื่องราวเป็นอย่างไรก็สามารถมาที่ พิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่สองที่กาญจนบุรีแห่งนี้กันได้ครับ เอาครับสำหรับเรื่องราวของพิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่สอง ที่ตั้งอยู่บริเวณถนนแม่น้ำแควในตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองของจังหวัดกาญจนบุรีก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ